วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชี IUX การเชื่อม IUX เข้ากับ MT5 แล้วก็การฝากถอนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชี IUX ก็สมัครที่ลิงก์ได้เลย การสมัครก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ทักมาขอคลิปวิธีการสมัครได้เลยครับ หลังจากที่เราสมัคร IUX เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการโหลดแอป สอง แอปนี้เลยนะครับ ก็คือ IUX แล้วก็ MetaTrader ไฟว์ มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วให้เราทำการเข้าไปที่แอป IUX ก่อน เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะให้ตั้งรหัส PIN เนาะ ใครที่ยังไม่ตั้งก็ตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าใครยังไม่ได้ login มันจะขึ้นให้ login ก่อนนะครับ ใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราตั้งไว้ตอนที่สมัคร IUX นะครับ พอ login มาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนแรกการเปิดบัญชีนะครับ ให้เราคลิกที่เปิดบัญชีได้เลย ถ้าใครอยากเปิด demo ก็เลือกเป็นบัญชีทดลองนะครับ แต่ถ้าใครอยากเปิดพอร์ตจริง เพื่อจะฝากตังเข้าเทรดเนี่ย ก็เริ่มต้นเป็นบัญชี Standard ได้ครับ ฝากขั้นต่ำแค่ สิบ เหรียญ ก็คลิกเปิดบัญชีได้เลย หลังจากคลิกเปิดบัญชีนะครับ ตัว สาม ตัวข้างบนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่าเราได้เลือกเรียบร้อยแล้วเป็นบัญชี Standard ทีนี้ตัว leverage ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น หนึ่ง ต่อ สามพัน นะครับ การเลือก leverage เยอะหรือน้อยไม่ได้มีผลต่อกำไรที่เราทำได้นะครับ แต่ว่ามันจะช่วยทำให้เราออกล็อตได้เยอะ แม้เงินในพอร์ตเราจะมีน้อยนะครับ ส่วนตัวผมควบคุมความเสี่ยงได้อยู่แล้ว ผมก็เลือก หนึ่ง ต่อ สามพัน ได้เลย แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านในการซื้อขายนะครับ รหัสผ่านมันจะบังคับให้ต้องมีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวอักษรพิเศษ ก็เช่นไอ้พวกตัวเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายอะไรเอ่ย อะไรพวกนี้ครับหนึ่งตัว ตัวอย่างผมก็จะตั้งเป็น iPhone แล้วกัน แล้วก็ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พอเราสร้างบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องจำก็คือหมายเลขบัญชีตรงนี้เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตัว password ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันจะขึ้นให้เรากดดูรายการบัญชีเนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ว่าตรงนี้คือเลขบัญชีของเรา แล้วก็มีตังอยู่เท่าไหร่ leverage เท่าไหร่ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ ทีนี้พอเราได้เลขบัญชีมาแล้ว ให้เราไปที่แอป MetaTrader ห้า นะครับ เข้าไปเลย พอเราเข้ามา MetaTrader ไฟว์ นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Trade Account อันนี้ก็จะเป็นหน้าบัญชีที่เรามีอยู่นะครับ ถ้าท่านใดไม่มีบัญชีเลย มันก็จะไม่ขึ้นนะ ให้เราก็ให้เรากดบวกตรงด้านขวา เพื่อเป็นการเพิ่มบัญชี แล้วก็ให้เรากรอก IUX Market ลงในช่อง Broker นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็พิมพ์ IUX M A R K E T มันก็จะมี IUX Market Limited ขึ้นมาข้างล่างนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้ พอเราเลือกไปปุ๊บ มันก็จะมีช่องให้กรอกอยู่ สาม ช่องนะครับ อันแรกก็คือการเลือกเซิร์ฟเวอร์ ให้เราไปดูเซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดบัญชีไว้นะครับ เห็นไหมครับ เป็น IUX Market Live สอง เป็น Live สอง เราก็กรอกเข้าไป เราก็ต้องมาเลือกเป็น Live สอง เลือกเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อย ตรง login เนี่ยให้เราใส่เลขบัญชีนะครับ ก็ไปดูเลขบัญชีของเรา หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หก ห้า สอง เราก็พิมพ์ลงไปเลย หนึ่งสองหนึ่งสามหกห้าสอง สุดท้ายเป็น password ที่ผมตั้งเมื่อกี้นะ ผมจำได้ผมก็พิมพ์ลงไป เรียบร้อยก็กด done พอกดคำว่า done เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาเข้าหน้าเทรดตรงนี้ ถ้าเรายังไม่เติมตังค์เข้าไปมันก็จะไม่มีตังค์เนาะ ทีนี้เรื่องการเทรดการใช้กราฟก็ไปดูที่คลิปสอนพื้นฐานได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตนะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีเรียบร้อย มันจะมีตรงเติมเงินกับถอนขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็กดเติมเงินเข้าไปเลย พอกดเติมเงินให้เรากดที่ คิว อาร์ Payment นะครับ แล้วเราก็กรอกจำนวนเงินเข้าไป ถ้าเราจะเติม สิบ เหรียญมันก็จะขึ้นมาให้ว่า สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้ สมมุติเราอยากเติมเป็นเงินไทยอ่ะเป๊ะๆ สามพัน บาท มันก็จะคำนวณให้นะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญ อย่างตรงนี้ถ้าเราเติม สามพัน บาท เราก็ได้ประมาณ เก้าสิบสอง เหรียญ พอเราเลือกได้แล้วสมมติผมจะเติม สามพัน บาท ผมก็กดส่งนะครับ แล้วมันก็จะมี คิว อาร์ ขึ้นมา แล้วเราก็บันทึกภาพ เราก็กดบันทึกภาพตรงนี้เพื่อไปจ่ายตังค์ในแอปธนาคารได้เลยครับ แล้วก็กดเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการถอนเงินนะครับ ก่อนที่เราจะกดถอนเงินได้ เราต้องไปเชื่อมบัญชีธนาคารก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เชื่อมก็ไปที่เมนูได้เลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตรงข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด มันก็จะมีตรงวิธีการชำระเงินให้เรานะ ก็ให้เราเชื่อมบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันการถอนก็ให้เรากดที่ถอนได้เลย เราก็กด Thai Local Bank ปุ๊บ แล้วเราก็กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน อย่างเช่นต้องการถอน ห้าร้อย ถ้ามีเงินในบัญชีก็ให้กดส่งนะครับ มันก็จะถอนตังค์ให้เราเข้าที่บัญชีที่เราเคยกรอกไว้ได้เลย